สวีดัสสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติคุณ kimtunk นะครับผม ขอเล็กๆน้อยๆ ขอการกดไลค์แค่ สิบห้า ไลค์ก็พอ แล้วก็ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือกดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปุ่ม unsub กับรายงานนะครับผม โอเคโอเค ผมเกริ่นมามากพอแล้ว เรามาเล่าประวัติของเขาเลยดีกว่า ผู้ติดตามของเขามีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่าคนครับ ส่วนรายการก็ หนึ่งพันสองร้อย รายการนะครับ ส่วนถ้าเราเอายอดดูของเขามารวมกันทั้งหมดก็จะมียอดดูถึง ห้าล้านสามแสนแปดหมื่นสี่ ร้อยสี่สิบสี่ ครั้งเลยทีเดียว ถือว่าโคตรจะเยอะเลยนะครับ ส่วนรายได้ที่เขาจะมีก็คือรายได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่ผมไปดูมานะ หรือไม่ก็อาจจะเดาเอาเองนะครับผม ช่องของเขาก็จะเกี่ยวกับการเล่นลิเกครับ หรือไม่ก็การถ่ายทอดสดเกี่ยวกับลิเกนะครับ ถ้าใครอยากไปดูก็สามารถไปดูได้นะครับ ในช่องของคุณ kimtunk นะครับผม ส่วนที่เขาเข้ามาครั้งแรกนะครับ เขาเข้าร่วม YouTube ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ส่วนคลิปที่ชอบ ผมขอพูดตามตรงเลยนะ ก็ชอบหมดทุกคลิปครับ เพราะว่าผมก็ชอบนะเวลาที่ตัวเองดูลิเกน่ะ แต่บางทีผมก็ไม่ได้ไปแบบพวกงานประเภทนี้บ้าง ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บมั่ว ไอ้ตัว